กินขนมในโรงพยาบาลร้าง เข็มฉีดยาน้ำแดง กัมมี่มือคนไข้ กัมมี่เท้าพยาบาล ถุงเลือดน้ำแดง
คนดูช่วยหมูเด้งด้วย ผีปอบจะกินหมูเด้ง คนดูช่วยด้วย ผีปอบกินหมูเด้งแล้ว
ทุกอย่างโครงกระดูก ช็อกโกแลตไว้โครงกระดูก หัวกะโหลก กระดูกซี่โครง อมยิ้มหัวกะโหลก ช็อกโกแลตหัวกะโหลก อมยิ้มหัวกะโหลกกินแอปเปิล ทุกอย่างซอมบี้ เยลลี่ตาซอมบี้ ลิ้นซอมบี้ หัวกะโหลกซอมบี้ อุนจิของซอมบี้ ทุกอย่างฮาโลวีน โดนัทกระหัง โดนัทกระสือ ลิ้นผีเปรต น้าผีสายแดน ทุกอย่างลูกตาผี อมยิ้มลูกตาผีเปรต ลูกตากระสือ ลูกตาซอมบี้ ตากุมารทอง
คนดูช่วยหมูเด้งด้วย พี่เจนจะกินหมูเด้ง พี่เจนกัดตูดหมูเด้งแล้ว
ทุกอย่างฮาโลวีนกัมมี่ฟักทอง อมยิ้มฟักทอง โดนัทฟักทอง กัมมี่หัวกะโหลก ทุกอย่างผีไทย ผีกระหัง ผีกระสือ ผีตานีไปหมีเขียวขี้หวีไปขี้หวีมา ผีหัวขาด